จักเทื่อ
เห็ดระโงก อุ๊ย อันนี้เห็ดปวกแม่นบ่คะ
จ้าเห็ดปวกไก่น้อยจ้า
อุ๊ยเห็ดปวกไก่น้อย
ล้างให้เรียบร้อย
ป๊าด ดูล้างคัก <laughs>
ตัดขาแล้วก็ล้างให้
โอ้ ตลาดดงคะแนงเด้อค่ะ ป๊าด อันนี้จิโปม
ตัวใหญ่ๆไข่ๆค่ะ ไปมกด้วยถั่ว
อันนี้บักถั่วดิน
ถั่วต้มค่ะ
หน่อไม้สด ป๊าด ถุงละห้าสิบบาท บักหอยนาบ่ค่ะ โอ้ บักหอยนาก็มีบัดนี้ จะเอาไปตำ เห็ด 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 ป๊าด เห็ดปวก อืม เห็ดปวก เห็ดตะไคร้ <laughs> ดอกกระเจียว อืม อันนี้บักหอยปัง
หอยปังหอยหน้าจ้า
ป๊าด ปังหอยนา มีฮอดน้ำผึ้ง อันนี้ก็สิมีเห็ดนะคะ อันนี้หวาย ถุงละสามสิบห้าบาท อันนี้ถุงละห้าสิบบาท เห็ดเผาะ อืม เห็ดเผาะ ของป่าเด้อค่ะนี่ เห็ดขม
ปลาจอกเอ็นแก้วเลยจ้าจำเป็นแซ่บๆเวลาเด้อกินได้ชิมได้จ้า
<laughs> จำเป๊ะ
จำเป็นแซ่บๆนะจ้าเล็บวัวเอ็นแก้ววัวค่ะนุ่มๆต้ม
อา แกงใส่ผักขี้เหล็ก
ปกติเราขายอยู่เขา จ้า
เอาไปรอฟัง
อันนี้เป็นเห็ดเผาะ
ร้อยเดียวครับที่พ่อหนังบ้านเฮาครับร้อยเดียวครับ
อ๋อ
สมกุ้งนี่ล่ะ
สามถาดสองร้อยครับ
ส้มกุ้ง
แซ่บๆละ อือหาสิบบาทอันนี้ไง
อืม อันนี้ถุงบักหอย พู้นน่ะ หน่อไม้
เดี๋ยวครับ
อืม อันนี้เป็นเขียด เขียดอีโม่
หอยหน้าหอยปัง
นี่ก็เขียดอีโม่ บักหอยนา อันนี้ตัวอิหยังนี่ค่ะ
ตัวอันจักรจันทร์
โอ้ ตัวอ่อนจักจั่น หอยนา หอยปัง ส้มโอ อันนี้ทับทิมสยาม
รอไล่สแกนนะ
เอามาใส่ทานเอาเปลี่ยนไหมมันบ่มีไหมมัน รุ่นของมันมัน
หวาย เห็ด โอ้มีฮอดอันผัก ผักหวาน แม่เอาจักอัน สองกำบ่ ได้หวายไปแกง นี่อันนี้เขาเจ้าปอกแล้ว
แม่นงามงามไวกันเอามาใหม่ๆนะคะอ่อนดีดี
อืม
มันหนาฝนมันอ่อนพอกินอยู่
บ่ ไป อันนี้เฒ่า เฒ่า โอ้ เฒ่า อืม เห็ดกระด้าง เอ๊ย ต้นอิหยังนี่คะ
ต้นผักสาบค่ะ
โอ้ ต้นผักสาบ เพิ่นเอามาขายพร้อม ตัวอ่อนจักจั่น ตั๊กแตนทอด หน่อไม้ หน่อไม้ส้ม ผักติ้ว โอ้ ผักพาย อันนี้ผักพาย
ผักพายจ้าเปียก หมกหัวค่ะหัวกบค่ะหมกแม่เป่งค่ะเขียดอีโมจ้า
เขียดอีโม่
เขียดแห้งกับมีจ้า
เห็ดแห้ง โอ้ อันนี้เห็ด อือ พี่น้องเห็ด
ตะไคร้บะจ้าสามจานร้อยจ้า
ป๊าด สามจานร้อย โอ้ เห็ดอิหยังนี่
ไข่ตำแจ่วครับ
อันนี้เห็ดอิหยัง
เห็ดมันปูจ้า
อ๋อ บ่ค่ะ
งามเด้น่ะเห็ดมันปูเราสิออกสีเหลืองอลามนั่นน่ะสีชมพู
เนาะงามนะจ้ะมีฮอดตั๊กแตน เป็นแม่ค้า
เก้าบาทน่ะสามอันห้าสิบน่ะคนสวยเลือกเอาเลย
อ๋อ
อันนี้เห็ดขมขีดละเศร้าสามขีดห้าสิบ
โอ้ แม่ค้าเพิ่นขาย ขาย พี่น่ะเห็ด ป๊าด
เอาได้แม่จ้าเก้าบาทเก้าบาท
ป๊าด ออนซอน ดอกน้อยน้อยจั่งใดจั่งเก็บได้
เจ้าไปไต่เอา
ไปไต่แม่นบ่คะ
เอาแม่ไม่เอาแม่ขายก็ติดเธอ
อ๋อ พี้น่ะ เห็ดนะจ๊ะเห็ด
สี่สิบบาทแม่ไปตำแจ่ว
ลุยนี่เฮ็ดตะไคร้ลุย
อืม
เห็ดเผึ่งเห็ดละโงกครับ
ลุย
อ๋อ
เฮ็ดตะไคร้แม่นะ
อันนี้เห็ดตะไคร้
ตำแจ่วยักจานก็ได้ที่ละแม่
บ่ได้ยินก็เอาโลดสาม
ผู้ตัวนึงกับสามสิบแต่แม่กันขึ้นอยากตำแจ่วเห็ดไข่ก็ซื้อจักจาน
เห็ดตะไคร้ เห็ดปวก
ร้อยหนึ่งให้สามมันก็ได้แม่
นี่เห็ดปวกนะคะ
เดี๋ยวว่าแม่พอ
ป๊าด ออนซอน
น้ำเหล้านี่ก็ได้ที่เก้าล่ะ
ออนซอนหลาย
ข้างคุณได้บ่เดียวกันบ่ ได้
อันนี้เห็ดเผาะ
เฮ็ดพอถุงละร้อยค่ะหมากผักสาบค่ะ
อุ๊ย หมากอิหยังเกาะค่ะ
หมากผักสาบ
อุ๊ย หมากผักสาบ
จ้า
อุ๊ย เพิ่น เราก็เคยเห็น
อ่อนๆเลย
เขาเอาไปต้มบ่ค่ะ
ต้มเป็นหนึ่งใส่ปาก
อ๋อ เราก็เคยเห็น อันนี้บรรยากาศของตลาดดงพะแนงนะคะ ฝนตก ฝนตกแม่ค้าเพิ่นก็เลยได้นั่ง ได้ไปซื้อ เขียดแห้ง อันนี้เขียดแห้งแม่นบ่ค่ะ
อันนี้เขียดแม่นค่ะอันนี้เขียดแห้งค่ะพี่
นี่ๆๆๆ เขียดอิหยัง เขียดอีโม่
อีโม่นี่แหละจ้ะ
อ๋อ อันนี้เขียดอีโม่
แม่นค่ะเขียดแห้งจ้ะ
ถุงละร้อย
แม่นค่ะถุงละร้อย
สองถุงร้อยห้าสิบได้บ่
สองถุงร้อยแปดสิบได้อยู่ค่ะ
ร้อยห้าสิบบ่ได้บ่ โอ๊ย ต่อแม่ค้าเดะนี่
บ่ได้ค่ะ
<laughs>
เพื่อสิตากได้พี่จ้ะ
อาเอาสองถุง เอาสองถุง
ขึ้นหนาฝน
ไปต่อ ไปต่อ
ธรรมดาเด้อจำเป็นเด้อ
โอ้ หมากสะตอ
มีจำกุ้งมีเด้อ จ้าครึ่งโลจ้าห้าสิบบาทจ้ะอันนี้เป็นหางเป็นหางทอดอร่อยนึงให้สิบเอ็ดขีดเอาโลนึงวะ
เพิ่นว่าจำเป๊ะ
จ้าโลนึงได้สิบเอ็ดขีด
<chuckles> อันนี้หมากอิหยังน้อ หมากไหน เออ
เดี๋ยวลูกตัดสายไป เออนั่นแหละเอาไปออกก็มึงมัว
คือบักไหน นี่ หวาย ปลาไหล อ๋อ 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 ปลาไหล อ๋อ อันนี้มีเต่าพร้อม อ๋อ เต่า เห็ด
นี่อย่าพี่ซื้อมา
บักเม่า <chuckles> อ๋อ ค่ะ ไปเรา